สวัสดีค่ะอรทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนะคะ เป็นธาตุดิน เจ้าชะตาตัวตนปัจจุบันเนี่ยได้เดทนะคะ ตัวเดทเนี่ยหมายถึงคุณจบหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานต่างๆ อะไรก็แล้วแต่พังอ่ะมันล้มอ่ะมันล้มไม่เป็นท่าเลยนะเดทตัวเนี้ยจบสิ้นจบหมดจบเพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณเนี่ยใช้ความแค้นไงฮะเป็นตัวบ่อนทำลายตัวคุณเองนะต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาได้ judgment นะคะ ตัว judgment เนี่ยก็หมายถึงว่าการตัดสินใจการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยมันจะดีไหมถ้าเกิดเขาว่าเขาเปลี่ยนทิศทางเนี่ยแล้วเขาจบหมดทุกอย่างแล้วณบัดเนี้ยแล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันดีไหมว่าถึงฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยแต่ฉันต้องอยู่ที่เดิมนะต้องอยู่ได้โดยเพราะว่ามันได้7ไม้เท้าขึ้นมายังไงฉันก็จะต่อสู้อยู่ตรงเนี้ยแต่ฉันขออยู่ที่เดิมจะเปลี่ยนแนวคิดจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยต่อสู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแนวไปว่าไปทำมาหากินอย่างอื่นซะคนนี้นะคะชาวราศีกันเนี่ยเดิมเนี่ยทำแล้วเจ๊งไงฮะมันเดทไงฮะมันไปต่อไม่ได้แต่ต้องการอยู่ตรงนี้จะอยู่ได้ไหมแต่ว่าฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ต้องสู้อยู่ที่เดิมอะค่ะเพราะว่าคุณได้7ไม้เท้าก็หมายถึงว่าคุณจะต้องอยู่ตรงนั้นนะคุณก็ต้องอยู่ในบนสังเวียนการต่อสู้ของคุณต่อไปเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนวิถีคิดแบบว่าไม่รุนแรงแล้วคุณอาจจะคิดในเรื่องของใช้ปัญญามากกว่าการใช้กำลังก็ได้นะคะอันนี้มันสามารถจะบอกได้แต่ถามว่าน้ำที่เรามองเห็นจะมาถึงไหมแล้วก็ต้องมีแผนสำรองไว้นะคะเผื่อว่ามันมาถึงอาจจะต้องขยับขยายอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแต่มันห่างออกมาอีกนิดหน่อยมันจะเป็นไรไปล่ะใช่ไหมคะถ้าเราอยากจะอยู่ที่เดิมเราก็ต้องดูด้วยว่าที่เดิมอ่ะมันสามารถที่จะให้คนน่ะอยู่ได้ไหมหรือว่ามันเป็นที่อยู่ของปลาไปแล้วเราก็ต้องดูก่อนนะคะเพราะว่ามันมีตั้งหลายอย่างอ่ะในชีวิตนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดติดกับไอ้ตรงนั้นตรงนั้นน่ะคือทรัพย์สมบัติเนี่ยมันมีแล้วมันก็เปลี่ยนมือนะคะอันนี้คือไอ้การเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วขออยู่ที่เดิมเนี่ยขออยู่แบบเดิมมาแต่ขอกลับตัวเอาง่ายๆกันแล้วกันขอจะเป็นคนใหม่อ่ะไม่เอาละเรื่องเก่าๆเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฉันจะไม่ทำแล้วเนี่ยมันได้ไหมก็ถามออร่าอย่างเงี้ยเลยนะออร่าก็ตอบให้เลยนะ ว่ามันได้แต่มันต้องติด8ดาบแต่เรามาที่อนาคตอันใกล้นี้ก่อนเขาบอกว่าเขาขอมีความสุขในครอบครัวเขาก็พอละเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความสุขที่สุดเลยในครอบครัวเขาเนี่ยเขาเห็นอะไรเนี่ยมันดูมีความสุขเฉพาะในครอบครัวเขาอะนะคะคนคนนี้ราศีกันเนี่ย คุณต้องการให้ครอบครัวคุณมีแค่ความสุขเนาะแต่คนอื่นเนี่ยจะเป็นไงก็ช่างเหอะเนาะคุณไม่สนใจเลยเนาะที่ judgment มาเนี่ยเขาก็มาส่งข่าวมาบอกด้วยนะสิ่งที่คุณทำดีคุณจะต้องได้ดีสิ่งที่คุณทำชั่วเนี่ยคุณก็จะต้องได้ชั่วแต่แสงเนี่ยมันส่องมาก็หมายถึงว่าคุณจะได้สิทธิ์ให้เลือกนะฮะคุณจะได้สิทธิ์เลือกแล้วคุณก็ได้เลือกด้วยเนี่ยค่ะขออยู่ตรงนี้แล้วก็ขอใช้วิถีตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมเหมือนว่ากำลังจะ โดนชำระความผิดอย่างเงี้ยแล้วก็ขอว่าถ้าฉันผิดจริงคุณก็กักอาณาบริเวณฉันฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่ไปไหนฉันขออยู่มีความสุขกับครอบครัวฉันเพราะว่าตัวสุดท้ายมัน8ดาบติดปัญหาไปไหนไม่ได้อยู่ดียังไงมันก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยหรือจะโดนกักขังอยู่ตรงนั้นหรืออาจจะเจ็บป่วยไปไหนไม่ได้หรืออาจจะมีอะไรเหตุอะไรนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยไปจากตรงนี้ไม่ได้จะต้องอยู่ที่เดิมมันจะไปไหนไม่ได้มันยังขยับขยายก้าวออกไปจากตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยนได้แต่ที่อยู่ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็คงจะต้องอยู่ที่เดิมด้วย8ดาบนั่นเองก็หมายถึงการติดปัญหาหรือติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะจะต้องพักฟื้นจะต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย ปลอดภัยที่สุดนะคะก็หมายถึงให้แข็งแรงจะได้ วางแผนชีวิตใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะยังไงก็ไม่เหมือนเดิมจะต้องเปลี่ยนเราก็ต้องให้โอกาสนะคนเราเนี่ยทุกคนขอโอกาสก็ต้องมีโอกาสโอกาสนั้นมีสำหรับคนที่แสวงหาโอกาสเสมอๆนะคนเราไม่ใช่ไม่มีใครทำผิดนะคะมีนะคะแต่เรารู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุงทุกคนก็ให้อภัยนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหผิดซ้ำผิดซากเนี่ยมันมีกฎหมายไว้นะคะไว้สำหรับให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ไว้สำหรับให้ทุกคนเนี่ยได้เท่าเทียมกันเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมส่วนใครจะบอกไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไปสู้กันเอาเองแล้วกันหลักฐานใครเจ๋งก็คนนั้นน่ะก็คือผู้ชนะก็ต้องบอกแบบเนี้ยถามว่าเอาล่ะแล้วไม่ได้คิดถึงความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์เราพูดอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องมีหลักฐานด้วยอย่างเงี้ยเราพูดไปเถอะว่าเนี่ยวันเนี้ยจิตใจฉันเนี่ยทำอะไรเนี่ยนะฉันไม่เคยเลยนะที่จะไปคิดร้ายกับใครแล้วมีใครเชื่อมั้งคะเพราะว่าการกระทำเนี่ยไปยิงเขาตูมตูมตูมอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าไม่คิดร้ายเพราะฉันป้องกันตัวเนี่ยค่ะมันมัดตัวใช่ไหมมันก็ต้องมีหลักฐานไปหักล้างกันเพื่อที่จะให้มันไม่ลงโทษคนผิดเนี่ยเขาก็ทำไม่ผิดเราไปเจอใครอะคะเราก็ร้องเรียนไปสิคะเราก็ไม่ต้องกลัวกังวลอะไรโรคระบาดอาจจะซาหรือว่าคุมอยู่แล้วแมสเนี่ยยังสำคัญอยู่นะคะเจลแอลกอฮอล์ก็ยังสำคัญอยู่ยังคงต้องใช้อยู่นะคะแต่ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยรำคาญฉันไม่เห็นความสวยงามของฉันมันเรื่องของคุณมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวแต่ณวันนี้ควรต้องใช้ก็คือต้องใช้ไปก่อนในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเราต้องคิดให้มันหนักๆนะยุคนี้แล้วนะคะยุคใหม่นะคะแล้วอย่าคิดแค่ตัวเราเองเราคิดให้คนอื่นด้วยเผื่อไว้มันไม่เสียหายหรอกถ้าไม่เกิดใช่ไหมมันก็ได้ความรอบคอบแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเป็นไงฮะเราอยู่ที่การเซฟและมัดระวังไว้นะคะในการใช้ชีวิตทุกขั้นตอนนะคะมันเป็นยุคใหม่ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ทุกๆคนเลยนะคะคำใดในคลิปไม่สุภาพระกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราทาโร่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ